สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครจะเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครจะเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณใบแรกมาเฝ้า มอง เฝ้ามองกัน คุณเฝ้ามองเขาหรือเขาเฝ้ามองคุณค่ะ การเฝ้ามอง มองกันอยู่ แอบมอง เฝ้ามอง เหมือนคนใดคนหนึ่งไม่รู้นะคะ เพราะใบนี้เฝ้ามอง คนนี้ไม่รู้ คุณไม่รู้ เขาเฝ้ามองคุณหรือคุณเฝ้ามองเขาอยู่เนี่ยค่ะ การเฝ้ามองกัน อิ่มที่อบอุ่น คนที่คุณอยู่ใกล้แล้วมีความสุข อิ่มอุ่น อบอุ่นใจนะคะ พูดคุยปรึกษา มีความสุขอยู่ใกล้กัน พูดคุยได้ทุกเรื่องนะคะ พูดคุยกันเข้าใจกัน มีความสุขได้อยู่ใกล้กันนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณ อุ่นใจอิ่มอุ่นอยู่ใกล้นะคะ ใบนี้ เสียใจ เศร้าใจ ยังอยู่ในปัญหา ยังไม่เป็นตามที่คิดที่มุ่งหมายที่วางไว้นะคะ ยังเศร้า ยังไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการที่คิดที่วางไว้ ยังมืด มองหาหนทางไม่เห็น คิดไม่ออก ยังอยู่ในปัญหานะคะ ระหว่างคุณกับเขา ยังอยู่ในความเศร้า จะมาง้อ งอนกันนะคะ มีปัญหา เขาจะเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณ มาง้อคุณ ถ้ามีอุปสรรคปัญหากันก็จะมาง้อ มาพูดมาคุย แลกพบศพหน้า ค่ะ พบเจอกัน รอเวลาที่จะพบศพหน้ากันนะคะ การรอคอย เสน่ห์แรง คนหล่อคนสวย คนที่คุณคิดถึง คิดถึงเขาเนี่ยค่ะ เขาคิดถึงคุณ คนมีเสน่ห์ เสน่ห์แรง คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาก็ได้ค่ะ ไม่คุณก็เขา หรือคุณกับเขาคิดถึงกันเนี่ยค่ะ คิดถึง มีเสน่ห์ ได้แต่เฝ้ามอง อยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะคะ อิ่มอุ่น อบอุ่น คนที่คุณอยู่ใกล้ก็มีความสุข พูดคุยกัน เข้าใจกัน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน เริ่มต้นใหม่ รักๆเลิกๆ ยังอยู่ในความเศร้าเสียใจ ยังอยู่ในปัญหาเนี่ยค่ะ เขาจะนำโชค จะเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณ มาเริ่มต้นใหม่ ใบนี้แก่แต่ไม่เก่านะคะ ง้องอน งอนง้อกัน แล้วก็จะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะคะ รอเวลาที่จะพบศพหน้า ต้องการที่จะเจอ ที่จะเหมือน อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะคะ เมารัก รัก คุณรักเขาหรือเขารักคุณมาก ยังอยู่ในอุปสรรคปัญหา ยังเมารัก รอเวลาที่จะพบศพหน้าที่จะเจอกับคุณ แล้วเขา จะเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณ คุณกับเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เจอกันพบกัน ทำอะไรที่เหมือนเหมือนกันชอบกันรักกันเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนพรหมลิขิตไม่ใช่เหตุบังเอิญเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณ คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ อยู่ในใจเขา คุณอยู่ในใจเขานะคะ มีความสุขอยู่ในใจ จากอย่างเข้าใจคนที่จากที่ไกลที่ห่างกันนะคะ แต่ก็เข้าใจกัน แล้วเขาจะเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณ รอพบศพหน้ายังเมารัก คุณมีเสน่ห์ แล้วใบนี้ก็เหมือนยื่นมือเข้ามาช่วย ก็ยังอยู่ในปัญหานะคะ รอเวลาที่จะออกจากปัญหา แล้วจะเข้ามาเป็นโชคดีทางความรักของคุณ ยังเฝ้ามองกันอยู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ